สวัสดีวันวาเลนไทน์ครับตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก่อนอื่นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ